ลูกทุ่งศึกษานารี โดยท่านผู้อำนวยการสิริยุพาสกุลตเสถียรขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้โอกาสเราอีกครั้ง และในครั้งนี้ขอนำเสนอวิถีชีวิตลูกทุ่งที่มีความหมายเรียบง่าย สื่ออย่างตรงไปตรงมา ในบทเพลงหวานๆเสียงครวญจากสวนแตงของคุณน้ำอ้อยพรวิเชียรซึ่งนำมาขับร้องโดยน้องเชอรี่ขวัญใจคนเดิมของทุกท่าน เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
เห็นสวนแตงกรอบแดงเป็นเผา อกสาวปวดร้าวหวันไหว หนาวมาเยือนมันเตือนใจหนัก ว่ารักสลายพี่จากน้องไป หลาย ปี นี่ก็หนาวอีกคราวแล้วหนอ พอหนุ่มฟ้าอย่ามัวรอ รี ไร คนอื่นเขาชื่นเขาช่ำตลอดปี เราหรือดีรักเรา พี่จะฟังหน่อยน้ำอ้อยครวญเพลงบรรเลงรักเก่า สวนแตงบ้านเรา ซบเซา ลมหนาวกระหน่ำ ดินแยกระแหง แห้งแล้งไรแตงไม่มีคนทำ หนาวใจ หนาวกายพลอยซ้ำพี่เอ๋ยใจดำลืมคำมั่นสัญญา น้องคง หนาวอีกคราวใช่ไหม พี่จึงไม่กลับคืนบ้านนา สาวสวนแตงสิ้นแรงทำไร อะไรหา โอ้พี่จ๋ากลับมาอย่าลืม น้องคงหนาวอีกคราวใช่ไหม พี่จึงไม่กลับคืนบ้านนา สาวสวนแตงสิ้นแรงทำไร อะไรหา โอ้พี่จ๋ากลับมาอย่าลืม อย่าลืม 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 อย่าลืม
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะสวัสดี
ไม่ลืมค่ะ อย่างนี้ไม่ลืม
ไม่ลืมแน่นอนเลยเสียง
โอ้โห